กรณีว่าส้มเน่าจะโดนยุบพรรคหรือไม่ ในอนาคตอันใกล้โดนแน่นอนค่ะส่วนการโดนนั้นจะโดนคือจะโดนยุบหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับทางการวินิจฉัยของทางตุลาการท่านนะคะแต่กรณีโดนร้องหรือไม่โดนร้องแล้วค่ะโดนร้องแน่นอนค่ะ โดนร้องเรื่องอะไรอันที่หนึ่งนอกจากเรื่องสื่อที่อยู่ในพรรคแล้ว สื่อที่อยู่ในพรรคสสห้ามถือหุ้นสื่อ แต่พรรคเสือกเป็นคนจัดการสื่อและสื่อเป็นเจ้าของพรรคและพรรคเป็นเจ้าของสื่อผิดกฎหมายค่ะ ทั้งหมดถูกตีความค่ะต้องยื่นร้อง ข้อที่สองปรากฏ โผล่มาอีกเรื่องหนึ่งความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกนั่นก็คือ เลเซอร์ ไอ ดี ของประชาชน มึงเป็นพรรคการเมืองเดียว ที่รับสมัครสมาชิกพรรค ซึ่งรับสมัครไปเป็นแสนสองแสนกี่แสนคนกี่ล้านคนก็ไม่รู้แต่ปรากฏทุกคนเพิ่งรู้แล้วร้องอ๋อ เอาหลังบัตรประชาชนเข้าไปด้วย แล้วปรากฏไอ้คนที่เป็นสาวกเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคจนป่านนี้แล้ว ให้ทั้งหน้าบัตรเลขสิบสามตัวให้ทั้งหลังบัตรเลเซอร์ ไอ ดี จบเลยค่ะ ถ้าเกิดพรรคนี้เป็นสแกมเมอร์หรือถ้าเกิดสแกมเมอร์อยู่ในพรรคนี้ หน้าบัตรหลังบัตรประกบกันเอาไปเปิดธนาคารได้เลยนะคะสามารถเข้าถึงข้อมูลธนาคารคุณได้เลย ดูดเงินออกเป็นเหมือนสแกมเมอร์ได้เลยอะ ตามนั้นแหละค่ะทุกอย่างไม่มีใครรังแกแต่ เกิดขึ้นเพราะสะดุดหัวแม่ตีนตัวเองล้วนทั้งสิ้นแล เกิดขึ้นเพราะตัวเองล้วนๆเลย ไม่มีใครรู้เรื่องรู้ราวเลย ไม่มีใครไปรังกงรังแกเลย ตัวเองล้วนๆ โกงเด็กโกงเด็กพ่อมึงสิอีธนาทวยเนี่ยอายุเท่ากูเนี่ย อีธนาทวยอายุเท่ากูเนี่ยมึงว่าเด็กพ่อมึงสิ ถ้าธนาทวยแม่งหน้าตาขนาดนั้นแม่งเด็กกูก็เด็กแหละ และอีสามตัวบาทที่ชลบุรีอายุสามสิบห้าอายุสามสิบ เด็กพ่อมึงสิหมุยเต็มขาเลย เอาอีฮาล่าสุดได้ข่าวจะติดคุกกันหกปีอ่ะ คดีที่เกี่ยวกับยุ่งเหยิงหีบเลือกตั้งอ่ะ เข้าไปเปิดเข้าไปดับเข้าไปเปิดเข้าไปปิดนั่นน่ะคุกหกปีจ้ะ เสลอ เด็กยังรู้มีปัญญามากกว่ามึงอีก และแต่ละคนเนี่ยล้วนเป็นสมาชิกพรรคทั้งนั้น อยู่ในกวนที่มีอีคางยาวเป็นแกนนำ วันดีคืนดีก็ฟังคำสั่งของอีฟันจอบ อีห่าแต่ละตัวหน้าตา แล้วมึงสังเกตไหม มึงสังเกตไหมทำไมฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรวะแม่งมีรวมกองกันน่ะทำไมแต่ละคนมึงหน้าตาแบบ คือกระบอกไม้ไผ่คลอดมึงออกมาได้ยังไงอะ แต่ละคนคือหน้าตากระบอกไม้ไผ่คลอดมึงออกมาได้ยังไงกูงงมากงงมาก ต่อไปประเทศก็เป็นของเขามึงมึงมึงแก่ให้ได้เท่ากูก่อนแต่มึงอย่าตุยก่อนกูล่ะอีห่าบางคนขี่มอเตอร์ไซค์ชนเสาไฟฟ้าก็ตุยแล้วพวกมึงอ่ะ ต่อไปประเทศก็เป็นของเขาประเทศก็เป็นของกูด้วยและประเทศก็เป็นของพวกกูเหมือนกันนั่นแหละ เออประเทศเป็นของเขาพ่อมึงสิหนังหน้ามันแก่กว่าหนังหน้ากูอีกมึงไปดูสิแต่ละตัว มึงไปดูหน้าอีคางยาวสิหน้าขึ้นฝ้าเต็มกว่าหน้ากูอีก อายุเนี่ยไล่ๆกันมานั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่ากูหรือมันเนี่ยที่จะตุยก่อนน่ะ เอาอีห่าประเทศก็เป็นของมึงมึงก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็ประเทศก็เป็นของมึงด้วยไม่ใช่เหรอประเทศก็เป็นของกูด้วยเหมือนกันน่ะส่วนประเทศจะเป็นของมันได้ยังไงกันน่ะในเมื่อลูกหลานกูก็มีอ่ะ เอ้ยนี่ก็ควายสตวง อีห่า มึงดูสิ กฎหมายกฎกติกามึงไม่ใช่ว่าแพ้แล้วพาน อีห่าเอะอะโวยวายหาพ่อมึงเหรอชนะเลือกตั้งรอบที่แล้วทำไมมึงไม่เอะอะล่ะ อีห่าสำนักงานเลือกตั้งแม่งกับสำนักงานเดียวกันนั่นน่ะที่ดูแลการเลือกตั้งตั้งแต่รอบที่แล้วอ่ะรอบที่แล้วมึงไม่โวยสักหน่อยล่ะแล้วกทมมึงไม่ต้องลื้อเหรออีห่ากทมเนี่ยมาได้ยังไงเนี่ย บางคนตามปลาเออมันหน้าอย่างกับปลาหลิมเนี่ยยังเข้ามาได้เลยอ่ะ จับตรวจฉี่ไม่รู้แม่งเจอม่วงหรือเปล่าแต่ละตัวมึงดูดิกทมแต่ละคนน่ะตอนนี้มันยังเดินงงในดงกทมอยู่เลยนะอุ้ยกูเป็นสสได้ยังไงวะงงมันยังงงอยู่เลยนั่นน่ะไอ้พวกที่ชนะเลือกตั้งในกทมนั่นน่ะ อีห่าเข้าเซเว่นเนี่ย ยังไม่มีเงินจ่ายเขาเลยอ่ะแม่งออกมาปุ๊บอ๋อกูเป็นผู้แทนแล้วว่ะ อูก็ปวดหัวกับมึงจริงๆเลย ประเทศเป็นของมึงประเทศเป็นของเขาประเทศเป็นของโอ้โห แหม ก็อินสเปกเตอร์ซีไง กรอกสมองใส่สมองพวกมึงบนโซเชียลมีเดียเนี่ยหาตั้งแต่รอบเลือกตั้งรอบที่แล้วจนกระทั่งเลือกตั้งรอบนี้อ่ะ เป็นยังไงล่ะตอนนี้ปรากฏว่าผีมีจริงว่ะ ป๊าด ไม่มีใครรู้เรื่องสเปกเตอร์ซีเลยทีนี้วีและสตรีขี่ม้าก๊อบก๊อบมาแล้วค่ะ วีและสตรีน้องแก้วตา แก้วตาเป็นนารีขี่ม้าก๊อบก๊อบค่ะเป็นยังไงค่ะแก้วตาคนเดียวอ่ะโละได้ทั้งพรรคเลย แก้วตาคนเดียวโละได้ทั้งพรรคเลย ตอนนี้แก้วตาจะหยุดพรรคก็ได้นะคะเพราะว่าพรรคได้เจ๊งแล้ว ค่ะ แหมแล้วก็ไปกล่าวหาบอกว่าแก้วตาไม่มีความน่าเชื่อถืออย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วอย่างนั้นโอ้ยหอยหลอดพวกมึงน่าเชื่อถือตายห่าละอาชีพก็ไม่มีอีที่เป็นแกนนำแกนนอนอยู่นั่นน่ะ อีสามตัวบาทที่ชลบุรีอาชีพก็ ปล่อยเงินกู้ อีห่าตำรวจชลบุรีนั่งอยู่ทำไมวะไม่จับมันล่ะปล่อยเงินกู้นั่นน่ะอีแม่แม่คะอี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 ปล่อยเงินกู้นั่นน่ะ อีสามตัวบาทนั่นน่ะเดี๋ยวใส่ขาวเดี๋ยวใส่แดงอยู่นั่นน่ะอ้าวอีห่าแต่งหน้า ราคาก็ถูกไปนะแป้งอ่ะเอาโบ๊ะหน้าหนาไปไหนก่อน แม่บอกเป็นเด็กพอโบ๊ะหน้ามาทีเดียวแม่งอายุสามสิบห้าเลย มึงท่องคำว่าโกงโกงโกงท่องได้แค่นั้นท่องคำว่า โกงโกงโกงท่องคำว่าแก่แก่แก่ท่องคำว่าสลิมสลิมสลิมกูถามว่าหลักฐานอยู่ที่ไหนโกงอ่ะ เขามีกรรมการเขามีตำรวจมึงไม่ไปแจ้งความกองปราบไปละไอ้ควายมึงมานั่งควายสะตวงหาพ่อมึงเหรอมานั่งหอนทำไมอ่ะมึงก็เอาหลักฐานที่เขาบอกว่าโกงอ่ะมึงเอาหลักฐานขึ้นศาลไปเลยค่ะ นั่งโกงแล้วนั่งมองเขาโกงทำไมล่ะมึงก็เก็บหลักฐานขึ้นศาลสิ ปะโทเจ๋งจริงมึงก็เก็บหลักฐานขึ้นศาลไปเลยโคตรพ่อโคตรแม่ใครโกงเอาเก็บหลักฐานขึ้นศาลไปค่ะ อีห่ามานั่งท่องโกงโกงโกงอีสเปกเตอร์อีสเปกตัมอีควายควายสตวง อีห่า ใช้งบเป็นร้อยล้าน บริษัทสเปกเตอร์สเปกตัมสเปกหาอะไรนั่นน่ะเจอดร.มัลลิกาด่าอยู่คนเดียวปรากฏแม่งล้มทั้งคืนเลย จ้างเป็นร้อยล้านเต็มที่แค่คว่ำปากดร.มัลลิกาแค่ปิดตะกร้าดร.มัลลิกาสาม ติ๊กต็อกโอ้ปัญญามีได้แค่นั้นมึงเอาเงินร้อยล้านเนี่ยมาจ้างกูดีกว่าไหมล่ะ อีห่า บริษัทรับเงินเป็นร้อยล้านแต่มึงยังแพ้เลือกตั้งอยู่เลยมึงอะ มีคนทำงานเป็นร้อยสแกมเมอร์มึงเป็นล้านคน มึงสร้าง ไอ โอ มาเต็มแพลตฟอร์มไปหมดรวมทั้งเนี่ยมาคว่ำตะกร้ากูด้วยปรากฏเป็นไง มึงก็แพ้ มึงก็แพ้อยู่ดี มึงต้องทบทวนแล้วล่ะมึงจ้างเป็นร้อยล้านสี่สิบล้านสี่สิบเจ็ดล้านเนี่ยมึงต้องทบทวนแล้วล่ะ สู้ปากดร.มัลลิกาคนเดียวยังไม่ได้ทั้งสองรอบการเลือกตั้งแล้วมึงอะสองรอบแล้ว รอบที่แล้วก็กูไม่ใช่เหรอ ที่คว่ำรถทัวร์พวกมึงหมดเลยอ่ะจนกระทั่งสวชนะอ่ะ แล้วรอบนี้ก็ปากกูอีกแล้ว แล้วมึงก็เฝ้าแต่มอนิเตอร์แต่กูอย่างเดียวเลยแต่ละคนมึงอ่ะ เออ มึงไม่ต้องจ้างหรอก Inspector C มึงจ้างกูนี่ดร.มัลลิกานี่มึงเอางบทั้งหมดมาให้กูนี่ เออ เอางบทั้งหมดมาให้กูเลยเพราะกูเห็นพวกมึงล่อกูอยู่คนเดียวเลยสเปกเตอร์มึงอะ เจอปากกูปากเดียวยังคว่ำเลยทีนี้มึงจะเกิดมึงเจอปากสลิ่มทั้งประเทศมึงคิดว่ามึงจะรอดไหมล่ะนี่แค่สลิ่มไม่ได้ลุกขึ้นมาพูดเท่านั้นเองอะ เอออีห่า ก้าวแรกก็ต้องสอนก้าวต่อไปก็ต้องเดินเองอีควายก้าวไปก็ตกน้ำคลำแล้วพวกมึงอะ สอนหาพ่อมึงเหรอเด็กสกปรกก็ตกน้ำคลำไปเหอะ พวกกูก็ไปสอนเด็กเจนอัลฟาเด็กลูกหลานพวกกูนี่จึงไปสอนลูกชาวบ้านแม่งอีห่านั่งแดกน้ำคลำไปเถอะค่ะสกปรกอย่างพวกมึงอ่ะ กูเห็นก้าวมาสามสี่ก้าวแล้วแม่งยุบพรรคทุกทุกก้าวเลย ก้าวหน้าก้าวหลังก็ยุบยุบก้าวหน้าก็ยุบก้าวไกลก็ยุบยุบหมดแล้วแล้วต่อไปก้าวตอนนี้ก็ยุบอีก แล้วโคตรพ่อโคตรแม่สั่งสอนเหรอสมัครสมาชิกแม่งเอาเลเซอร์ ไอ ดี เขาหลังบัตรเขาไปด้วยอ่ะมึงรู้ไหมหลังบัตรเนี่ยมันเป็นข้อมูลความลับส่วนบุคคลแล้วมึงเนี่ยเอาของเขาไปอ่ะแล้วปรากฏว่าใครเป็นคนคุมข้อมูลแล้วแก๊งพวกมึงมีใครเป็นสแกมเมอร์ไหมขนาดพวกมึงอ่ะสสพวกมึงอ่ะอยู่เป็นสสตั้งสี่ปียังเป็นเจ้าของพนันออนไลน์ฟอกเงินในพรรคมึงอ่ะมึงไม่รู้หรือไงก็โดนจับไปแล้วไงจังหวัดตากอ่ะ อีกคนหนึ่งบางพลัดกำลังสมัครสสกำลังจะลงอยู่ลำมาล่อโดนจับข้อหาค้ายาเสพติดไม่ได้เสพนะมึงค้าด้วยมึงอ่ะ ยังไม่นับอีกคนตบเมีย ตีเพื่อนยังไม่คนไม่นับอีกคนที่เตะก้านคอฝรั่งในผับตอนตีสี่ผับปิดยังไม่กลับ ยังไม่นับเมาแล้วขับ ขยับเป็นแดกฟรีอย่างมีเกียรติตามสถานทูตต่างๆปล่อยข้อมูลประเทศชาติให้กับสถานทูตอเมริกา แล้วยังไม่นับไอ้คนที่โดนจับเป็นขโมยแล้วมาลงสมัครสสที่ระยองอีกพวกมึงอ่ะอู้ยแต่ละเรื่องของพวกมึงอ่ะเนาะแล้วมึงยังไม่รู้อีกเหรอ ผู้นำทางจิตวิญญาณมึงอ่ะที่มีอีเจ๊สมอ่ะรวยในฐานะจึงอ่ะ รวยเพราะผัวอีเจ๊สมรวยเพราะผัวและผัวตุยก็เลยรวย ปรากฏว่ายังไงครองครอบครองลุกที่ป่าตั้งหมื่นไร่ จะออกสปก.เพื่อช่วยแม่ เทวดาจิตวิญญาณมึงอ่ะ จะออกให้สปก.เป็นโฉนดได้ผมต้องทำเราจะทำแบบเราเอาที่แท้อีเจ๊สมแม่มึงอ่ะครอบครองสปก.อยู่มึงก็ครอบครองสปก.อยู่แบ่งกันคนละสี่พัน สี่พัน สี่พันแม่งเกือบหมื่นไร่ อีธนาทวยจึงรุ่งเรืองกิจนั่นแหละ มันครอบครองที่ดินสปก.มึงรู้ยังอีแม่มันครอบครองป่าสงวนมึงรู้ยังเนี่ยเอาไม่รู้อีกเอาอีห่าเสือกไม่รู้อีกแล้วน้องชายมันเนี่ยก็ไปโลภที่ดินเจ้าติดคุกหกเดือนหกปี ตอนนี้อยู่กระบวนการของศาลสถิตยุติธรรมกระบวนการศาลฎีกา อีธนาทวยกับครอบครัวมันนั่นแหละ ทีนี้มึงเข้าใจหรือยังผู้นำจิตวิญญาณมึงอะเป็นยังไงจิตวิญญาณดีไหมล่ะ เป็นยังไงผู้นำจิตวิญญาณมึง อีห่า มึงไม่เอาสเปกเตอร์ซือสเปกเตอร์ซือของมึงอะสเปกเตอร์ซือของมึงอะมึงไม่เอาออกมาปล่อยข่าวนี้มั้งล่ะ มึงไม่เอาออกมาปล่อยข่าวนี้มั้งล่ะสเปกเตอร์ซีมึงอะ ฮะ มึงเอาออกมาทำข่าวนี้มั้งสิสเปกเตอร์ซีมึงอะดูแลสื่อไม่ใช่เหรอไอเนี่ยเป็นเรื่องเลวร้ายทุจริตคอร์รัปชัน โกงชาติโกงแผ่นดินโกงที่ป่าป่าสงวนเป็นที่อยู่ของช้างมึงเสือกเอาครอบครองเป็นชื่อแม่มึง จบไหมทั้งหมดที่กูพูดมีตรงไหนที่ไม่ถูกต้องไหม ดร.มัลลิกาพูดตรงไหนผิดเนี่ยมึงเอาปากกามาวงได้เลยวงตรงหน้ากูนี่ วงตรงหน้ากูนี่มึงวงตรงนี้ตรงไหนที่กูพูดผิดมึงวงมาเลย โอเคนะเป็นไงพวก ปกติกูพูดขนาดนี้สเปกเตอร์ซีต้องทำงานแล้วนะสเปกเตอร์ซีมึงต้องทำงานแล้วสิมึงมาสิมึงมาสิมึงเอารถทัวร์มึงมาเลยมึงมีอยู่กี่ตัวมึงมาเลยมึงมาเลยมึงมาเลยอีห่านั่งกด report กูอยู่นั่นน่ะ กด report กูอยู่นั่นน่ะอีควายอีห่า มึงจะนั่งปิดปากประชาชนหาพ่อมึงเหรอในเมื่อมึงไม่ใช่เหรอเรียกร้องสิทธิเสรีภาพและภราดรภาพ แล้วสิทธิเสรีภาพภราดรภาพมีแต่โคตรพ่อโคตรเหง้ามึงหรือไงมีแต่พวกมึงหรือไงไม่ใช่เป็นของกูเหรอ สิทธิกูก็ต้องมีเหมือนกันเสรีภาพกูก็ต้องมีเหมือนกันภราดรภาพกูก็ต้องมีเหมือนกันมีแค่พวกมึงเหรอที่มีอ่ะ ทำไมงบหมดหรือไงไม่มีเงินจ่ายโอทีหรือไงนี่ตีสองเป็นไงละมึงกูจะด่ามึงตอนตีสี่เพราะว่าโอทีมึงไม่จ่ายจบ เออ กูรู้ว่าพวกมึงอ่ะนะจ้างเด็กราคาถูกและอีแก๊งที่อยู่สเปกเตอร์ซีทั้งหมดอ่ะนะมึงมาเลยเดี๋ยวกูจ้างมึงสามเท่า มึงเก่งนักหนาใช่ไหมมึงมานี่เดี๋ยวกูจ้างมึงสามเท่าเลยนี่ช่วยกูขายของเนี่ยเดี๋ยวกูจ้างมึงราคาแพงกว่าที่นั่นอีกมึงมาเลยไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันมึงมาขนกันมาให้หมดเลยเดี๋ยวกูรับแม่งหมดเลยเออมึงเจ๋งจริงมึงมาเลย เออ ยี่ห้า มึงหัดโทษตัวเองซะบ้างแต่ละก้าวที่มึงเดินแต่ละก้าวที่ผู้นำทางจิตวิญญาณเขียนแผนให้มึงเดินน่ะ มึงช่วยดูด้วยว่ามันใช่ไหมมันถูกต้องหรือเปล่ามันไม่ถูกไงแม่งผิดกฎหมายทุกข้อ อีห่า ใช่ไหม มีคนบอกว่าโอ้หมดกันด่าซะหมดความสวยเลยเจ๊กูไม่ได้เน้นสวยกูเน้นด่า มึงเข้าใจผิดแล้วมึงมาผิดช่องแล้ว กูไม่ได้เน้นสวยเว้ยกูขายความปังกูด่า มึงจะให้กูด่าไหมล่ะของมึงอ่ะอีห่ามึงดูหนังหน้ากูก่อนกูไม่ได้เกิดมาเพื่อขายสวยไอ้เรื่องความสวยเนี่ยกูแต่งงานมาสิบสองปีแล้วกูไม่ต้องไปขายหน้าขายตากับใครมึงเข้าใจยัง เออ สมัยก่อนกูต้องมานั่งด่าเสื้อแดงมาแดกด้าแดกด้าเป็นควายอยู่นั่นอีควายสตวง ตอนนี้กูต้องมานั่งแด่ด่าพวกมึงอีกอีส้มเน่า ว่าควายสตวง อีห่า มีปัญญาซะเปล่าการศึกษาก็สูงเรียนหนังสือก็มาเทคโนโลยีแม่งก็เล่นเป็นอีห่ามึงไม่ search ดูล่ะ มึง search มึงหัวไม่มือมึง ทำไมอ่ะมึงทำไมอ่ะเป็นตกเป็นลูกไล่ของ เอ ไอ หรือไงมึงไม่ search เองล่ะหัวไม่มือน่ะ search เอง search engine เองมึงไม่ใช่ปล่อยให้ เอ ไอ เนี่ยนะคะไถข้อมูลใส่สมองมึงอยู่อย่างนั้นโดยที่มึงไม่ search หัวไม่มือมึงหัด search มั่ง มึงไม่ใช่ปล่อยให้ เอ ไอ ไหลข้อมูลชุดเดียวใส่หัวสมองมึงอยู่อย่างนั้นอีควายอีเด็กขี้เกียจ ขนาดจะ search หาข้อมูลจริงขนาดจะ search หาความรู้มึงยังไม่เอาหัวแม่มือมึง search ออกเลยแม่งอีห่าปล่อยให้ เอ ไอ ใส่ข้อมูลเป็นชุดเดียวอยู่นั่นอีควายโง่ เออมึงเข้าใจยังอ่ะเป็นยังไงล่ะมึง